สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง After Work นะครับวันนี้ มาดูผึ้งนะครับ ผึ้งกำลังจะเข้ารังล่อนะครับ อันนี้ผม มาตั้งไว้ ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เริ่มเข้าแล้วดูบินว่อนเลยนะครับ นี่ นี่อยู่หลังบ้านผมเองนะครับ นี่ เยอะเลยเยอะเลย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ บินว่อนเลยนะครับเพื่อนๆ รังนี้ผมตั้งไว้ตรงหลังบ้านนะครับ ใครที่ ติดตามคลิปผมมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่าตรงหลังบ้านผมก็จะเป็นสวนแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นที่โล่งๆแล้วทีนี้พอต้นไม้มันโตนะครับอันนี้คือต้นลิ้นจี่นะครับ ออกดอกแล้วแล้วก็กำลังติดลูก พอต้นไม้มันโตมันก็ มีร่มมีเงานะครับเพื่อนๆดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือกำแพงอันนี้นะครับเป็นกำแพงดินนะครับเพื่อนๆโอเคมาดูผึ้งกันต่อดีกว่า เข้าแล้วเข้าแล้วดูใกล้ๆเลย ไม่รู้จะมาอยู่จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกัน อ่าทีนี้ ตรงนี้นี่มันจะมีหัวสปริงเกอร์อยู่นะครับทีนี้ผมก็คงต้อง ปิดนะครับ ปิดน้ำไม่ให้น้ำอ่าไม่ปล่อยน้ำมาแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันจะลงตรงนี้พอดีนะครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวมันจะหนีไปนะครับ อุตส่าห์มาอยู่ละ สำหรับรังล่อนี่ก็ อ่าผมทาด้วยขี้ผึ้งนะครับก็ ทำเหมือนในคลิป อ่าต่างๆที่เขาแนะนำกันในช่อง YouTube ช่องต่างๆนะครับ ก็เป็น ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งจากรังผึ้งโพรงนี่แหละครับ เอามาทา นะครับทาตรง บริเวณรอบๆแล้วก็ตรงฝาด้านบนนะครับฝาด้านบนจะเปิดได้นะครับยกขึ้นแล้วก็ทา ทาให้ทั่วนะครับ ไม้ก็เป็นไม้เก่านะครับเพื่อนๆเข้าละ หลังจากที่ ผ่านไป หนึ่งเดือนนะครับอันนี้เอามาตั้งประมาณ ต้นเดือนกุมภานะครับอันนี้ก็เป็นวันที่สามมีนาเข้าพอดีนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ผึ้งเขาแยกรังนะครับ ก็ความรู้ก็ได้จาก ตามช่อง YouTube นะครับเขาก็จะบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผึ้งแยกรังนะครับถ้าจะล่อก็ต้อง ล่อช่วงนี้นะครับ สำหรับทิศทางการหันปากทางเข้านะครับ ผมก็จะหันมาทางนี้นะครับทางนี้เป็นทิศตะวันออก นะครับ เป็นทิศตะวันออก แล้วก็เอาไว้ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับ แดดไม่ส่องนะครับ แดดไม่ส่องเพราะว่า มันจะมีต้นกล้วยต้นอะไรบังนะครับเพื่อนๆมันก็จะ อากาศมันก็เย็นพอดีนะครับ เข้าแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ที่นี่เต็มเลยนะครับตอนนี้ เข้าไปหมดแล้วนะครับเกือบเข้าไปหมดละ นี่เป็นทางเข้านะครับ ตัวที่ยัง ตัวที่ยังหาทางเข้าไม่เจอก็มีนะครับเพื่อนๆเนี่ย พอดีตรงนี้มันก็จะมี อ่า มีดอก อ่าดอกลิ้นจี่นะครับหน้านี้ก็มีดอกมะม่วงนะครับ มีดอกลิ้นจี่มีดอกมะม่วงนี่นะครับต้นมะม่วงก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงหลังบ้านนะครับ บรรยากาศก็เริ่มจะร่มรื่นแล้วแต่ค้างผัก <coughs> แต่ค้างที่ทำไว้เมื่อ กลับมาอยู่บ้านใหม่ๆนะครับเริ่มพังแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็วางแผนไว้ว่าจะทำค้างใหม่อยู่นะครับเพื่อนๆว่าจะทำค้างใหม่อยู่ ทีนี้จะเอาเสาเป็นเสาปูนแล้วนะครับ เข้าแล้ว มาสักทีนะครับรอตั้งนาน ตอนแรกคิดว่าจะ เลิกแล้วนะครับแต่ก็ ลองวางไว้ไปเรื่อยๆนะครับไหนๆก็เอามาวางแล้วก็เลยคิดว่าเอามาลอง วางไว้ไปเรื่อยๆดูนะครับ เมื่อกี้กำลังนอนอยู่ที่ศาลานะครับ นอนอยู่ศาลานะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ ศาลาอยู่ตรงนู้นนะครับศาลาที่ สร้างเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ เอาไว้นั่งเล่นนะครับ ตรงริมสวนฝรั่ง นอนอยู่เมื่อกี้นึกว่าอะไรบินว่อนเต็มเลย <laughs> ตอนแรกตกใจนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่เข้าหมดแล้ว เข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้ว อืม ตรงนี้จะมี มันจะเข้าได้นะครับตรงนี้มัน มันมีช่องนะครับ <laughs> มัน มันปิดไม่สนิท พอดีผมก็ทำ กล่องก็ทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆ ก็ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ช่างไม้นะครับก็ลองทำเล่นๆดูนะครับ พอกลับมาอยู่บ้านก็มีเวลาว่างเยอะก็เลย ลองทำนี่ทำโน่นนะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือ อทำกล่องเลี้ยงผึ้งนะครับ วันนี้ก็เข้าแล้วนะครับ หลังจากที่รอมา เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ตามความรู้ที่ได้จากช่อง YouTube เขาก็จะบอกว่าช่วง ประมาณนี้นะครับ ประมาณช่วงเดือน อ่า ประมาณปลายปีถึง ประมาณ เดือนพฤศจิกาธันวาถึงประมาณ มีนานะครับ มันจะแยกรังนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เข้าไปแล้ว เข้าไปหมดแล้วนะครับ เงียบละ โอเคเนี่ย ตัวที่ยังงงอยู่ก็มีนะครับ ตัวที่ยังงงอยู่ก็มีห่างหาทางเข้าไม่เจอนะครับ เดี๋ยวมันก็จะตามกันมานะครับเพื่อนๆบินว่อนเลย คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายเลยนะครับเพื่อนๆมัน ด้วยความบังเอิญจริงๆเมื่อกี้นอนอยู่ที่ศาลา เหลือบดูนาฬิกาพอดีบ่ายสองนะครับกำลังจะลุกขึ้นไปอาบน้ำนะครับ กำลังจะลุกขึ้นไปอาบน้ำก็เลย ลงมาจากศาลาพอดีเห็นบินว่อนเลยนะครับ <coughs> ก็เลยรีบวิ่งมาถ่ายนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ อ่าดีจังเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้ก็ต้อง จบแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมก็จะ มีเรื่องให้อัปเดตใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีรังผึ้งเป็นของตัวเองแล้วนะครับรังผึ้งโพรง เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะ ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนเพื่อนๆช่วย กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ